สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับประจำงวดวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่นี่ย้อนไปดูผลรางวัลในงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับ ลาวพัฒนานะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ มันออก 0 057 90นะครับ05790นะครับคือเลขที่ออก ในชุด2ตัวบนนะครับตัวที่เน้นนะครับผมเน้นอยู่4ชุดนะครับ ก็จะเข้า57ตัวนี้ ก็เข้าตรงนะครับในชุด2ตัวบนนะครับ ก็ถูกนะครับตัวเน้นนะมีแค่4ชุดเท่านั้นนะครับแต่ในชุด3ตัวเนี่ยเสียดายนะครับ ไม่มีเลข0เนาะมีแค่257กับ357นะครับพลาดไปในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ก็ แก้ตัวใหม่ในวันนี้นะครับสำหรับ ชุด3ตัวนะครับวิ่งบน ก็เข้าเลข5นะครับ วิ่งบนเข้าเลข5นะครับ สูตรเนี่ยผมเรียงไว้ก็ค่อนข้างตรงหลักนะครับหลัก10เลข5หลักหน่วยเลข7ผิดหลักร้อย นะครับผิดหลักร้อย ก็รอลุ้นวันนี้นะครับ ในชุด4ตัวก็ เสียดายเหมือนกันนะครับ เกือบ <laughs> มีแค่9257นะครับ มันออก9057นะครับ มันออก9057ทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับ ส่วน2ตัวล่าง วิ่งก็ผิดนะครับ คือ057นะมันออก90นะครับ90เข้าแค่สูตรเดียวนะมีแค่92 93 94นะไม่มี90นะครับ9กับ0นี่มันมาด้วยกันนะครับสูตรแรกนี่มันมาด้วยกันสูตรที่2นี่หลุด มันก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกสูตรนะครับมันก็ มีหลุดเหมือนกันนะครับ จับไม่ถูกนะครับเข้าแต่หลัก10นี่ก็เลี้ยงถูกอยู่นะครับ9นั้นมาหลัก10นะครับแต่หลักหน่วยนี่ผิดนะไม่มีเลข0ก็แก้ตัวใหม่เหมือนกันนะครับแก้ตัวใหม่เหมือนกันมีแต่9กับ0จับไว้นะครับให้เด่น9กับ0นะครับ ไม่ได้จับ90เลยนะครับ เอาก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่ของวันนี้นะครับ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ก็มีสูตรใหม่ทั้งสูตรบนสูตรล่าง ลงให้อีกนะครับ ใครที่ชอบสูตรคำนวณก็ไม่ควรพลาดนะวันนี้ เอามาย้อนดูสูตรเก่ากันนิดนึงครับสูตร2 3สูตรวิ่งบนเนี่ยหลุดนะครับนี่คือสูตรนี้2 3วิ่งบนเนี่ยหลุดนะครับก็ สูตรนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะ057นะครับ ไม่เข้านะครับ สูตรล่างวิ่งล่างสูตรนี้ สูตร901นี่เข้านะครับ มาทั้ง9มาทั้ง0นะครับ ออก90ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ คือสูตรนี้นั่นเอง เอามาดูงวดใหม่นะครับ ว่าสูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับ ก็เอา0 0 5 7 9 0 ตั้งนะครับ เอาหลัก10บนบวก8หลัก10บนในเลข5ได้13 3 4 5นะครับ ดังนั้นวิ่งล่าง 3 4 5นะโหมืดฝนก็ กำลังมานะครับ ลงเม็ด นิดนึงแล้วนะมืดเลยนะครับ อย่าเพิ่งไฟดับก็แล้วกันนะไฟดับนี่ก็จบเลยนะไฟดับนี่นะครับ3 4 5นะครับ วันนี้จะมีสูตรวิ่งล่างลงให้อีกนะครับวันนี้จะมีสูตรวิ่งล่างลงให้อีก สูตรเก่านะมันหลุดนะครับ2 3 4งวดก่อนไม่มานะครับ มันออก90นะครับหลุดหมดนะครับ มาดูสูตรวิ่งบน นะสูตรวิ่งบนที่เข้านะครับ สูตรวิ่งบนนี้ก็จะมี4สูตรเลยนะครับ0 5 7นะครับเข้าที่เลข5เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ สูตรแรกในร้อยบนบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบนนะครับ เอาผลรางวัลตั้งก่อนนะ0 5 7 9 0ร้อยบน2ครั้งหน่วยบนนะครับ ดังนั้น0บวก0ได้0บวกหลักหน่วยเลข7เท่ากับ7 7 8นะครับ สูตรแรกได้78สูตรที่2เอาหน่วยบนบวก4นะครับ หน่วยบนก็คือเลข7นะครับ7มาบวก4 7บวก4ได้11 1 2นะครับ สูตรวิ่งบน วิ่งบน มี78 12เดี๋ยวเราค่อยไป เรียง แต่ละหลักนะครับนี่ผมจะจดไว้ก่อนว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ วิ่งบนมี78 12นะครับ มาดูอีก2สูตรนะครับ สูตรนี้ เข้าที่ เลข7ใช่ไหม 710นะครับ สูตรนี้เข้าที่เลข7สูตร67นี้จะมี2สูตรนะครับ0 0 5 7 0 5 7 9 0นะครับ สูตรนี้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวก9นะครับ ร้อยบนหน่วยบนดังนั้นจะได้0บวก7บวก9คงที่นะครับได้16 6 7นะครับ สูตรนี้ได้ตัวเลข6 7มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะมีตัวเลขเหมือนกันนะคือ6 7ในงวดที่ผ่านมามี4 5กับ4 5แล้วก็มี6 7กับ6 7นะครับ สูตรนี้ก็เข้าเลข7เหมือนกัน0 5 7งวดใหม่นะครับ0 5 7 9 0ตั้ง10บนบวกหน่วยบนบวก5นะครับ เอาหลัก10บนบวกหน่วยบน5บวก7บวก5คงที่นะครับได้ผลลัพธ์17 78นะครับ สูตรวิ่งบนสูตรนี้ ได้78 78นี่ก็มี2สูตรเลยนะครับ78เอามาดูสูตรวิ่งล่างใหม่นะครับเพราะว่าวิ่งล่างของเรามีแค่สูตร3 4 5สูตรเดียวมันไม่พอนะครับ มาดูสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่ สูตรแรก หน่วยบนบวก10ล่างบวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับงวดแรกคำนวณได้2 3 4แล้วมันมาออก1 2เข้าเลข2งวดที่มานะครับ6 7 8ออกเบิ้ล6 6งวดถัดมาได้1 2 3ออกเบิ้ล1 1งวดถัดมา2 3 4ออก3 5เข้าเลข3งวดถัดมา7 8 9ออกเบิ้ล99แล้วก็งวดถัดมานะครับได้7 8 9ออก8 7เข้า7เข้า8งวดถัดมา1 2 3ออก0 1งวดถัดมา3 4 5ออก3 7เข้าเลข3งวดล่าสุด901ออก90เข้า9เข้า0นะครับแล้วก็แนวทางในวันนี้ หน่วยบนมาบวก10ล่าง เอา7บวก9บวก6บวก6คงที่7 9แล้วก็16 16 6 22มี2มี3มี4มี2 3 4นะครับวิ่งล่างสูตรใหม่ 2 3 4นะครับตัวเลขมันจะเหมือนกัน3กับ4นะครับ3กับ4นี่จะเหมือนกันเอามาดูสูตรสุดท้ายนะวิ่งบนวันนี้วิ่งล่างวันนี้ผมแถม2สูตรนะครับ สูตร ที่2นะครับเอา10บนบวกหน่วยบนแล้วบวก10ล่างบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับงวดแรกคำนวณได้5 6 7ขยับมาเป็น step ที่2นะครับบวก4แล้วจะมาบวก5นะครับเป็น6 7 8แล้วมาออก8 7เข้าเลข7 7 8นะครับงวดถัดมา0 1 2 1 2 3ออก0 1เข้าเลข1นะครับเลข1เลข0งวดถัดมา5 6 7 6 7 8ออก3 7นะครับเข้าเลข7แล้วก็งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดเลย ที่ผมใช้ สูตรนี้ เป็นตัวเด่นที่ผมให้เด่น90นะครับ นี่คือตอนแรกผม ไม่ได้บอกท่านผู้ชมว่ามันจะเด่น90นะครับผมเลยจับ ใช่ไหม92 93 02 03คือในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเด่น9กับ0นะครับในชุด2ตัวล่างแต่ผมก็ไปให้วิ่งผิดตัวอีกนะครับไม่เป็นไรมาดูงวดใหม่นะครับนี่มันเด่น9กับ0ในงวดก่อนนะครับสูตรนี้ผมดูอยู่นะแต่ผมไม่ได้ลงให้นะครับ มันเด่น9กับ0ในงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็ออก90มาดูในงวดนี้นะมาดูในงวดนี้ เอา10บนหน่วยบน10ล่างนะครับ5บวก7บวก9บวก4คงที่นะครับ5บวก7ได้12 12บวก9ได้21 21นะครับบวก4 25 5 6 7 6 6 7 8นะครับดังนั้นสูตรนี้มันจะชนที่6 7นะ สูตรนี้จะชนที่6 7ดังนั้นวิ่งล่างของเรานะครับ เราก็จะได้ตัวเลข5 6 7 5 6 7 6 6 7 8สูตรนี้ชน 6 7นะครับเอามาดูชุดสรุปนะครับ2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันที่27นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสที่มันจะเข้าอีกนะครับ มีโอกาสที่มันจะเข้าอีกดังนั้นท่านผู้ชมก็ พิจารณาดูดีๆเลยนะวันนี้นะครับมีโอกาส ที่จะได้ตังค์นะครับ หลัก10อยู่ที่2สูตรนี้ ก็คือตัวที่ชน3 4นั่นเองนะครับ10ล่างผมว่าจะอยู่ที่3 4นะครับหน่วยล่างก็จะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้จะอยู่หลักหน่วยนะครับ ดังนั้นก็จับคู่กันนะครับ เอาตั้งแต่2ไปเลยนะครับมันจะได้ไม่พลาดเนาะ2เอาตรงไหนล่ะเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ2 2 5 2 6 2 7ผมจะจับไปถึง28เลยนะครับ28เดี๋ยวผมค่อยไปเน้นให้นะครับ35 36 37 38 45 46 47 48นะครับ เน้นสำหรับคนที่ชอบน้อยชุดนะครับทุนน้อย ไม่อยากเอาทั้งหมดนะครับ เน้นอยู่ที่3 3 6 3 7 4 6 4 7นะครับ ติด26 27ไว้หน่อยไหม26 27นะครับ26 27นี้อาจจะตัวรองนะครับเน้น4ชุดนี้ในชุด2ตัวล่างนะครับ คือสูตรมันจะชน3 4นะครับ2 2 3 4กับ3 4 5เนี่ย3กับ4มันเป็นเลขเด่นนะครับ ดังนั้น ถ้าถามว่า จะเอาตัวไหนผมมาให้เอาทั้งหมด4ชุดนี้นะครับ คือไม่ต้องเลือกครับ ถ้าไปเลือกแล้วมันอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับไปซื้อ36ออก37ซื้อ37ไปออก46อย่างเงี้ยนะครับมันต้องเอา4ชุดนี้นะครับ เหมือนชุดเด่นบนที่ผมลงให้งวดก่อนนะครับก็เน้นอยู่4ชุดนะครับ ท่านใดซื้อไม่ครบ ซื้อเฉพาะบางตัวที่ตัวเองชอบอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับอาจจะชอบเลข4มันไปออกเลข5แบบนี้นะครับ ดังนั้นในงวดนี้ในชุด2ตัวล่างผมเน้นไว้4ชุดนี้นะครับ26 27นี่ผมกันเอาไว้นะครับ26 27ผมกันเอาไว้ วิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับ ได้หมดนะครับ จะเอา3 4หรือ6 7ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมให้วิ่ง3 4แล้วกัน หวังว่าน่าจะถูกนะ3 4หรือจะวิ่ง6 7ตัวที่ชนนี้ก็ได้นะ6 7นี่ผมก็ว่ามันน่าจะมา1ตัวนะเพราะว่า สูตรวิ่งบน ของเราก็จะมี6 7เห็นไหมครับนี่สูตรวิ่งบนของเราจะมี6 7ดังนั้น ในสูตรวิ่งบนตัวนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักร้อยตัวนี้จะเป็นหลัก10 7 8นี่หลักหน่วย 7 8นี่หลักหน่วยนะครับ นี่6 7มันจะมาชนกับสูตรนี้ ในสูตรเด่นล่างดังนั้น6 7นี่ผมคาดว่าจะอยู่หลักร้อยนะครับจะอยู่หลักร้อยนะครับ ลืมแถมสูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งอ่ะดูสูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับแถมอีกสูตรหนึ่ง สูตรวิ่งบนลาวพัฒนานะสูตรนี้แถมให้อีกนะครับ เอา10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกคำนวณได้22 2 3แล้วมาออก9 902เข้าเลข2 6กับ7นะครับออก7 7 1 7 1กับ2ออก1 1 4 7นะครับเข้าเลข1งวดถัดมา1 2ออก7 7 1 0เข้าเลข1งวดล่าสุดได้6กับ7นะครับได้6กับ7แล้วมาออก0 5 7นะครับสูตรนี้ก็ระยะสั้นอยู่ประมาณ5งวดนะครับ งวดใหม่นะงวดใหม่ เอา10ล่าง หน่วยล่าง2ครั้งนะครับงวดในวันนี้นะครับ เลข9บวกเลข0บวก9 9 9ได้18ได้8ได้9นะครับได้8ได้9ดังนั้นผมเพิ่ม8 9ขึ้นมาในสูตรวิ่งบนอีกสูตรหนึ่ง8 9ก็คาดว่าจะอยู่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนลาวพัฒนาในวันที่27นะครับ /5/67ก็จะมี 1 17 18 19นะครับ27 28 29ในงวดนี้2ตัวบนเราจะมีทั้งหมด6ชุดนะครับจากงวดก่อนมี4ชุดเพราะว่าผมจะต้องเพิ่ม89เข้ามาอีกนะครับ78ใน2สูตรนี้สูตรเก่าทั้งหมดนะครับ78จะเข้าต่อหรือจะหลุดตรงนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาประมาณนี้นะ10บนเนี่ย12ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับค่อนข้างจะแน่นอนคือ789เนี่ยต้องมีนะครับ789ในวันนี้ต้องมีนะครับอยู่ในหลักหน่วยนะครับ789นี่จะอยู่ในหลักหน่วย วันนี้จะเป็นเลขไหนเนาะเลข7นี่ก็มา หลายงวดเหมือนกันเนาะ7 7 7 7นะครับ7มา4งวด รวดนะมี7ทุกงวดเลย งวดนี้ มาดูตัวเน้นแล้วครับว่าจะเน้นตัวไหนเน้น บางท่านก็ว่า6ชุดนี้มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่บางท่านก็บอกมันก็ไม่เยอะแหละ6ชุดนะแต่ผมก็จะเน้นเฉพาะที่ ผมมั่นใจนะครับผมชอบ17 18 19จาก6ชุด น้อยลงมาเหลืออยู่แค่3ชุดนะครับ คือผมชอบเลข1นะวันนี้ผมบอกเลยผมชอบเลข1ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวบนลาวพัฒนาในวันนี้นะครับ ก็จะมี6 6 1 7 6 1 7นะครับ6 1 8 6 1 9 6 2 7 6 2 8 629คราวนี้หลักร้อยจะเป็นเลข7 717 718 719 727 728 729นะครับ เน้น617นะครับ 618 619นะครับ 717 718 719 1 2 3 4 5 6นะครับจาก12ชุดก็จะเหลืออยู่6ชุดนะครับ ก็ลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ลดลงมาครึ่งหนึ่ง ชุด4ตัว3619นะครับแล้วก็3717 8 3719มีแค่นี้ในชุด4ตัวนะครับวิ่งบน วิ่งบนเนี่ยนะครับ ก็ได้หมดนะจะวิ่ง 7 8 6 7เนี่ยถ้ามาก็จะอยู่หลักร้อยนะใครจะวิ่ง 6 7 ในหลักร้อยก็ได้นะแต่ผมวิ่ง 1 2 แล้วกัน 1 กับ 2 ผมฟันเลข 1นะครับ คือผมชอบเลข 1 <laughs> วันนี้ผมชอบเลข 1นะครับ ผมว่า1มันน่าจะมานะวันนี้ แต่ไม่รู้จะเป็น 1 อะไรแค่นั้นเอง นะครับอยู่ในระยะ 17 18 19นะครับนี่คือ3ชุดเด่น ที่ผมชอบนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ต้องติดเลข2ไว้ด้วยนะครับเผื่อผมเน้นผิดตัวนะครับผมไม่ใช่เน้น1ไปออก2นะครับยุ่งนะครับบางท่านเอาแต่1ไม่เอา2ดังนั้น6ชุดนี้ข้างบนก็ติดไว้ทุกตัวนะครับ ติดไว้ทุกตัวก็เน้น3ชุดนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยผมฟัน1นะนี่ผมมั่นใจนะ1เนี่ยนะครับ1เนี่ยคือตัวเลขที่ผมมั่นใจนะครับ จะเป็น1อะไรวันนี้จะเป็น6 1 7 6 1 8นี่สวยหมดเลยนะครับใน6ชุดนี้นะครับ6 1 7 6 1 8 6 1 9 7 1 7 7 1 8 7 1 9นะครับ ถ้า หลักหน่วยล่างมา6 7เมื่อไหร่นะครับหลักร้อยของเราต้องมี6มี7แน่นอนนะครับอยู่ที่หลัก10หลักหน่วยวันนี้ ผมจะเลือกถูกไหมนะผมจะเรียงถูกเหมือนงวดก่อนไหม ถ้าผมเรียงถูกเมื่อไหร่นะโอกาส3ตัววันนี้มีโอกาสนะครับถ้าผมเรียงถูกในชุด2ตัวบน10หน่วยถูก แล้วบังเอิญว่าหลักร้อยวันนี้ก็เรียงถูกนะครับ3ตัวนี้มีโอกาสแตกนะครับ3ตัวมีโอกาสแตก จะจริงหรือไม่ก็รอดูผลในคืนนี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์ส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ อาจจะตรงกับท่านผู้ชมหรือไม่ตรงเนี่ยก็ต้องรอพิสูจน์ในคืนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมลาวพัฒนาวันนี้ขอให้ได้ ทั้ง2ตัวบนนะครับถ้าแตก3ตัวได้ยิ่งดีนะครับ2ตัวล่างวันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับ2ตัวล่างวันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับคือสูตร3 4 5วันนี้คาดว่าจะมานะครับ3 4 5 2 3 4เนี่ย คาดว่าจะมา1ตัวนะครับแล้วก็น่าจะอยู่กับคู่กับสูตร5 6 7ที่ชน6 7นี่นะครับ ขอให้มาตามนี้แล้วกันนะ4ชุดนี้ขอให้เข้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ